ก็สื้อเข้ามาครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำชาเลนจ์ดูแอนอ o ล็อกเคอร์เรอร์แบบอาจินไตของ h ฮร r สเตอร์ทแล้วนะครับก็คือว่าตามคาขอคอมเมนต์แบบไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับซึ่งจากที่ผมหายไปนานนะครับก็คือว่าผมติดธุระผมเรียนเยอะกันบ้านเยอะอะไรแบบนี้ครับคือว่าออมอปลายกันบ้านก็ยิ่งเยอะนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็จะไปรับชมเลยครับ อะไรวะเนี่ยโอเคตรงชาติไทยเฮ้ยโอเคพอคอาจะเสริมมาจะไปใกล้ตัวรัฐบาลได้รับรายงานเกี่ยวกับปัญหาภัายร้ายุาูแม่ทราบชนิดและแหล่งที่มาอย่างแน่ชัด สิ่งมีชีวิตชนิดดังกล่าวปะปนและใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ทั่วไปอยางไม่มีใครตับสังเกตได้ปรากฏการณ์นี้กําลังอยู่ในกระบวนการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อันนึ่งได้สถานการณ์ฉุกเฉินนี้รัฐบาลได้ให้ชื่อเรียกของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้แบบเป็นทางการว่าอัลเทเนตอ๋อนี่ไงอัลเทเนตก็คือเอ่อใครนะอ๋อพิ่ชสมภักดีที่ว่าเป็นสามีของ ของดาริลิการนี้เองครับนี่โอเคคืออันอินเทอร์เน็ตแล้ะครับคน,คนนี้แหละจําได้นะครับโ<ล>อสเป็นที่ระจกทางวิทยาศาสตร์พื่อ้โกันการ,การชิญหน้ากับอทเนคนน่ากลัวมีมการเบื้อตนอประชาชนครปฏิบัติตามดันี้ออกอบคหถานหากไปจเป็นออกจากบ้าน พก <ภา S 1> ปืน,น<า>กับอาวุธคือนะคือเพื่อนๆคือถ้าเกิดเราพกปืนพกอาวุธอะไรแบบเนี้ยคือมันผิดกฎหมายมากเลยครับแม้กระทั่งที่ช็อตไฟฟ้ามีดปืนแบบนี้แหละก็ผิดกฎหมายรวมถึงแค่สเป,ปรย์พิกไทยก็ผิดนะครับโอเคแต่เนี้ยเอาไว้ป้องกันผู้ร้ายนะครับรู้ไหมครับว่าว่าถ้าเกิดเราพกปืนไปข้างนอกนะครับแบบนี้ถ้าเกิดคนข้างนอกเขาเห็นนะครับตำรวจเขาจะ จับเลยครับแบบนี้เพราะว่าเราต้องขอตำรวจก่อนนะครับขออนุญาตตำรวจครับก็คือว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาก็จะมีปืนปืนแบบนี้นะครับโอเคไปต่อครับชปืนสั้นปืนกระบอกหรือที่ให้อยู่กับตัวท่านตลอดเวลาโอเคอันนี้ต้องล็อกบ้านนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับเราก่อนที่ว่าเราจะออกไปไหนไปไปไหนแบบนี้ไปไหนแบบที่ว่าไม่มีใครอยู่บ้านเราต้องล็อกเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับทุกคน ต้องล็อกประตูบ้านทุกบ้านนะครับเพื่อไม่ให้ขโมยโจรเข้าบ้านนะครับแบบนี้แล้วก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับภายในบ้านของท่านให้แน่นหนาแบบนี้รู้ดีแล้วครับแบบนี้ครับจากการศึกษาพบว่าอัลเทนเนตมีข้อสังเกตหนึ่งที่สามารถจับสังเกตได้ก็คือลักษณะของออลเทนเนตโดยทั่วไปนั้นจะมีพฤติกรรมการเรียนแบบจากตัวต้นแบบให้สแสดงออกมาในรูปแบบต่างๆอย่างมีระยะสําคัญ าพบเห็นบุคคลที่มีลักษณะทางกายภาพคล้ายคลึงหรือเหมือนกับท่านอย่างแยกแยะไม่ได้จงวิ่งหนีและหาที่ซ่อนอย่างมิดชิดนี่ไงต้องวิ่งหนะีเลยหากพบเห็นบุคคลที่มีลักษณะทางกายภาพผิแดแปลกแปลกไป,ปอย่างมนุษย์ปกติเช่นศีรษะโตมากแขนและขายาวชิ้นส่วนของร่างกายสามารถแยกออกจากกันได้จงวิ่กหากเละหาที่ซ่อนอย่างมิดชิดหาอต้องแ สามารถเข้ามาภายในบ้านของท่านได้จงหาที่ซ่อนห้ามติดต่อสัมผัสหรือสื่อสารใดๆกับอัลเทเนตทั้งสึ่งหากจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับอัลเทเนตโปรดพยายามต่อสู้เพื่อให้สามารถรอดพ้นจากมันได้เท่านั้นอย่าพยายามจิตจจกำจัดอัลเทเนตด้วยมือของท่านเองสิ่งวิชุดลึกลับชนิดนี้นั้นมากไปด้วยปัญญาสามารถสง่งไปขคาม ผานจิตใจของคุณได้การใดที่จิตใจของคุณนั้นมีความอ่อนแอออเทเนตจะสามารถถูทนมคุณได้ตลอดเวลาคือว่าถ้าเกิดเราเป็นคนอ่อนแอนะครับเราก็ไม่สามารถสู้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 ไขได้นะครับถ้าเราเป็นคนอ่อนแอครับเราต้องเป็นคนที่แข็งแรงเข้มแข็งกล้าหาญนะครับถึงจะได้สู้กับกับผู้ร้ายได้นะครับคือว่าผู้รายในชีวิตจริงนะมัน เราไม่รู้นะว่าอาวุธของของผู้ร้ายอ่ะมันมันดูเหนือกว่าใช่ไหมเราเราสู้ไม่ได้แล้วก็วิ่งหนีเอาเจะดีกว่านะครับดีกว่าตายนะครับดีกว่าเจ็บดีดกว่าสาหัสดีกว่าตายนะครับโอเคกันไปต่อครับในสถานการณ์ถูกเฉินนดีรัฐบาลอนุญาตให้ประชาชนกำจัดอัลเทอร์เนตได้โดยตนเองโดยขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายอะไรต่อวะ เมื่อต้องผเผชิญนหน้ากับอินเทอร์เน็ตโปรดปฏิบัติตามหลักห้ารอรายงานให้เจ้าหน้าที่ทราบโอเคระบุว่าเป็นอินเทอร์เน็ตประเภทใด เลือกไว้เสมอว่าให้สู้เพื่อนหนีเท่านั้นคือถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็หนีเถอะนะดีเพราะว่าถ้าหากอาวุธนั้นเหนือถ้าเกิดอาวุธของเขานั้นเหนือกว่าอาวุธเราเนี่ยเราก็สู้ไม่ได้เราก็ตายเราก็ตายอย่างเดียวนะครับดังนั้นถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็หนีนะครับหนีถอยกลับหนีไปให้เร็วที่สุดให้ไกลๆที่สุดนะครับเขียไปต่อนะครับ รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของอินเทอร์เน็ตรอให้มันฆ่าอย่างนั้นเหรออู้อะไรวะทำไมเราไม่ทำให้ทุกอย่างไวกว่านั้นถ้าถ้าเกิดมันฆ่านะเราก็ตายก่อนดิเราก็สู้ต่อไปไม่ได้ดิเราก็ตายไปไปก่อนมั้ง ลักษาระยะห่างจากบุคคลที่น่าสงสัยชิ้นนีของอันโทเน่เป็นที่หนึ่งโดปเพลแกงเกอร์โอเคคืออะไรวะ นี่นใครวะอย่าบอกว่าดาลิกาเปล่าไม,ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนอื่นห,หน้าตาคนคร้อนไข่ออนนี่ไงแบบนี้ไงโอ้โหอนี่ออะเปทที่สามอ๋อนี่ไงไข่วันนี้เท่จัง มีอะไรจะมีอะไรต่อวะภาวะรับรู้สิ่งเหนือธรรมชาติอะไรเนี่ยเพลงสุกปอรกกี้มาละไม่กลัวนี่ขัาสิตกันเหรอระวังเจ้าของเพลงฟ้องนะเฮ้ยม่ใช่สินักนักร้องตายตายไปแล้วชั่หรอ บอกแล้วไงว่านี่พิเชษสมพักดีนะครับนี่ผมบอกแล้วว่าใช่เลยและครับไรเนูทหารเนื้อหายมาความรุนแรงเอจินไตที่สี่นะครับ อจินไตที่ชื่อซื่อนะพุทธวิสัยพุทธวิสัยวิสัยแห่งความมหัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเช่นการเดินบนดอกบัว7จก้าและการเปล่งอาสพิวาจาของพระพุทธเจ้าชาญวิสัยวิสัยแห่งอิทธิฤทธิของผู้ มีชานทั้งมนุษย์และเทวดาชานคืออะไรวันนี้ชานวิสัยใครรู้คอมเมนต์มานะอันนี้กรรมวิสัยวิสัยขอกดแห่งกรรมและวิบากกรรมคือผลคือการให้ผลของกรรมที่สามารถติดตามไปได้ทุกชาติทุกชาติจะกี่ชาติวะเนียอะไรโอเคอ่านไม่ทันโลกวิสัยวิสัยแห่งโลกคือการมีอยู่ของสวรรค์นรกและสังกัลวัฏ เฮ้ยสังสารวัตรโอ้โหนี่ไงพระพระคุ้มครองเนาะสาธุเฮ้ยเฮ้ยจะบอกนูว่ามันมาแล้วใช่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้ชิตโอ้โห,อหยิ้มสยยิ้่พุ่นน่ากลัว อะไรวะเนี่ยมีอะไรต่ออยู่บอกนะคือมาฮ่าฮ่าฮ่ามาน่ากลัวเหลือ,อเกินอตกใจหมดโอเคจบแล้วครับสำหรับใครชอบไค์แช์ subscribe ช่องแมชชีนหลังจีนด้วยครับแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆเ,เ,เ,เอฟซีและทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็าฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับแล้วก็ซีเซนไทยก็อย่าลทุกคนด้วยครับ ใจเจียนสวัสดีครับ